ไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นเสมือนเงาที่ตามติดหัวใจมนุษย์คือ ความปรารถนาจะให้ใคร รักกู หลงกู ด้วยอาจารย์ดีๆของขลังแรงๆ เสน่ห์หน้าหน้าทอง น้ำมันพราย ยันครู สายขาว สายดำ ถูกแสวงหาไม่ใช่เพื่อลบหลู่ใคร แต่เพราะใจเราอยากมีค่า ในสายตาใครสักคน และคำถามคือ สิ่งเหล่านั้นทำให้เขารักเรา หรือแค่ล่ามเขาไว้ชั่วคราว เป็นเมตตาหรือเป็นพันธนาการ เป็นบุญหรือบางทีอาจเป็นหนี้ เรามิได้จะตอบแทนใครได้ เพราะนั้นคือความเชื่อส่วนบุคคล แต่ขอชวนฟังพระพุทธองค์ตรัสแทน เพราะเราจะเปิดพุทธกาลให้สดับอีกครั้ง ผ่านบทสวดกรณียเมตตาสูตร พระสูตรที่ไม่ได้สอนให้ใครมาหลงเรา แต่สอนให้เราหยุดเบียดเบียนแม้ในความคิด พระสูตรนี้ปรากฏในพระไตรปิฎก สุตตนิบาตอุรควรรค ได้รับการยกย่องว่าเป็น บทเมตตาเจโตวิมุตติที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สอนให้แผ่เมตตาอย่างไม่มีประมาณ ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดเผ่าพันธุ์ ไม่เว้นแม้สัตว์นรก เปรต หรืออมนุษย์ และในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ตรัสว่า เมตตานี้ป้องกันภัยได้จริง ภัยจากสัตว์ ภัยจากอมนุษย์ และภัยเงียบที่สุดคือภัยในใจตนเอง และนี่คือเรื่องราวของ กรณียเมตตาสูตร บทสวดที่ไม่ต้องร่ายเวท แต่เพียงเปล่งจากใจก็เป็นอานุภาพพอ พร้อมแล้วมาร่วมฟังเรื่องราวกันค่ะในค่ำคืนหนึ่ง ท่ามกลางป่าหิมพานต์ที่เงียบสงบ มีเหล่าฤาษี โยคี และบรรพชิต ผู้หลีกเร้นจากโลก มาประชุมกันเพื่อท่องบำเพ็ญในสำนักอันชื่อว่า สำนักอุรุเวลา แต่ไม่นานความวุ่นวายก็บังเกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะโจรไม่ใช่เพราะสัตว์ร้าย แต่เพราะฤทธิ์แห่งความไม่ลงรอยกันในจิตใจ ภิกษุเหล่านั้น ทะเลาะกันเรื่องวัด ปฏิบัติ ข้อวินัย จนเกิดความหมองหม่น กระทั่งถึงขั้นแยกกันอยู่ พระพุทธองค์ทอดพระเนตรด้วยพระญาณ เห็นว่าจิตที่ฟุ้งซ่านจากการวิวาท แม้ด้วยธรรมะก็มิอาจซึมซับได้เลย พระองค์จึงตรัสให้ภิกษุเหล่านั้น เข้าไปอยู่ในป่าใหญ่ แต่ไม่ใช่เพื่อหลบหนีปัญหา แต่เพื่อเผชิญกับจิตของตนด้วยเมตตา ในป่าลึกนั้นเต็มไปด้วยวิญญาณธาตุ สัตว์ป่า และอมนุษย์ เมื่อภิกษุเข้าไปอยู่ พวกเขารู้สึกหวาดหวั่น บางรูปฝันร้าย บางรูปเจ็บไข้ บางรูปเห็นเงาประหลาด แต่กลับออกมาไม่ได้ เพราะเป็นพระพุทธบัญชา ภิกษุทั้งหลายจึงกลับไปเฝ้าพระองค์อีกครั้ง ขออนุญาตออกจากป่า แต่พระองค์ตรัสว่า จงกลับไปเถิดภิกษุทั้งหลาย และจงพกสิ่งเดียวที่ไม่มีใครกลัว นั่นคือ เมตตา เราจักให้ธรรมบท เพื่อให้พวกเธออยู่ในป่า ไม่ใช่ด้วยฤทธิ์ แต่ด้วยความรักที่ไร้เงื่อนไข บทสวดที่พระองค์ประทานแก่ภิกษุทั้งหลายในครั้งนั้น ก็คือกรณียเมตตาสูตร บทที่ให้ภิกษุแผ่เมตตา ให้ใจอ่อนโยน ไม่เบียดเบียน ไม่ดูหมิ่น ไม่ถือตัว เหมือนมารดาปกป้องลูก แม้ยอมตายก็ไม่ยอมให้ลูกเจ็บ เมื่อภิกษุกลับเข้าสู่ป่าพร้อมด้วยบทเมตตานี้ เงาในป่ามิใช่สิ่งน่ากลัวอีกต่อไป เพราะแม้เงานั้นมีฤทธิ์ แต่มิอาจต้านแสงแห่งเมตตาในใจได้ สรรพสัตว์ทั้งหลายแม้ไม่เข้าใจภาษา แต่เข้าใจความปรารถนาดี เข้าใจความไม่เบียดเบียน และที่สุด จากศัตรูกลับกลายเป็นเพื่อน กรณียเมตตาสูตรจึงไม่ใช่บทเพื่อสวด แต่คือการฝึกใจ ให้ไม่ทำร้ายใคร แม้ด้วยความคิด คือดวงไฟ ที่แม้ในคืนที่หนาวที่สุด ก็ยังให้ความอบอุ่น
มาตายฐานียปุตตัง อายุสาเอกปุตตมนุรักโคเอวัมปิสัพพพุทธสุมานะสัมภาวะเยอปาริมานัง เมตัญจะสัพพโลกสัมมิโงมานะสัมภาวะเยอปาริมานัง อุทังอัโทจติริยังจะอสัมภาธรรมปุรังอสปตังเอสัญจรังนิสิโนโนวะสยาโนวยาวะสวิคตมิโท เอวังสันตินาทิตเทยะ พระมเมตังวิหารังธรรมหุจิตสิงจะอนุธรรมะ ศิลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทะ นะหิชาตุขปะเสยปุณเอติติ